เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านวิทยากร คณะครูผู้เข้าร่วมโครงการ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมจัดการเรียนรู้ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษาโดยใช้คู่มือ รู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติดในครั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง เราได้ตระหนักถึงความสำคัญ และนโยบายของ รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการโดยเน้นผู้เรียน ให้มีการพัฒนาใน ในให้ผู้เรียนรู้จักคิดนะทักษะ ที่เป็นสากลที่สอดคล้องกับพลวัตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผ่านการเรียนรู้แบบต่างๆและที่ทันสมัย และสอดคล้องกับการดำรงการดำเนินชีวิต ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาหนึ่งที่คุกคามเข้ามาในสถานศึกษา ดังนั้นนักเรียนจึงจะต้องมีภูมิคุ้มกันในสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า ปัญหาในเรื่องของสิ่งเสพติดจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้ มีความรุนแรงนะครับ ผู้เสพทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจ เสียนะครับ จะเห็นว่าข่าวอาชญากรรมต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับยาเสพติดนั้น มีความรุนแรงต่อเนื่องขึ้นมาโดยลำดับ เช่นการจับเป็นตัวประกันการฆ่าบุพการีการทำร้ายผู้อื่นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลเนื่องมาจากการเสพยาเสพติด ดังนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการจึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน โดยการจัดการเรียนรู้ สอดแทรกเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลาง ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรของสถานศึกษานะครับ เพื่อให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เราจึงได้จัดโครงการอบรมในวันนี้เพื่อที่จะให้คุณครูเราได้มีทักษะมีความรู้มีความเข้าใจและเห็นพิษภัยของยาเสพติดนะครับ ซึ่งผมหวังว่า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้ จะเพิ่มทักษะให้กับคุณครูนะครับคุณครูที่จะ ไปไปออกแบบในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะว่ารูปแบบของ ยาเสพติดนั้นมันจะเข้ามานะครับมีหลายรูปแบบที่เข้ามาถ้าเรารู้เท่าทันมันเนี่ย รู้รู้ทันเราก็สามารถที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนได้เพราะฉะนั้นครูก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการจัดการเรียนการสอนก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยได้รู้เท่าทันและก็ป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่า วันนี้เป็นเรื่องเป็นโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่มีความสำคัญนะครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีความตระหนัก นะครับมีการรับรู้ด้วยกันนะครับสอดแทรกเข้าไปความจริงเนี่ย เกือบทุกสาระการเรียนรู้ที่จะสามารถสอดแทรก สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปนะครับเพื่อให้เด็กได้เห็น พิษภัยพยันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเท่านั้นนะครับ กลุ่มสาระอื่นก็สามารถที่จะสอดแทรกได้แต่เราเน้นนะครับเราเน้นในเรื่องของสุขศึกษาและพละศึกษาเพราะสุขศึกษานั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับสุขศึกษาเป็น health education นะครับเป็นการศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพพลานามัย พละศึกษานั้นเป็น physical education นะครับเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการการ ออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเน้น เน้นไปที่สาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ผมอยากจะเรียนกับพวกเราทุกคนว่า ถ้าเราสามารถที่จะสร้างความตระหนักความรับรู้และเห็นภัยเห็นพิษเห็นภัยในการทำลายล้างของสิ่งเสพติดเหล่านี้ได้นะครับก็จะทำให้เด็กและเยาวชนของเรานั้น ห่างไกลไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากจะสร้างความตระหนักการรับรู้ให้กับคุณครูของผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านก็จึงได้จัดโครงการนี้ ขึ้นมานะครับผมก็หวังว่าคงจะนำหลักสูตรไปใช้ในการ ประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมปฏิบัติการโครงการส่งเสริม จัดการเรียนรู้ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาโดยใช้คู่มือรู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติดณบัดนี้